เนี่ยเติ้ลอะมันส่งไฟล์อะไรมาให้เนี่ยไฟล์ก็ขนาดน้อยนึง
โอเคครับพี่ริวที่เราคุยกันวันนี้สำหรับ ซี ทู ในเทปต่อไปเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอนัดถ่ายกันอีกทีนึงนะครับพอดีวันนี้มา brief พี่ริวก่อนในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็ partner ที่เราได้มาเป็นสปอนเซอร์ในเทปต่อไปเนาะ
เนี่ยเติ้ลอะมันส่งไฟล์อะไรมาให้เนี่ยมันไม่ชัดเลยมันได้ถ่ายใหม่อีกแน่เลยเนี่ยไฟล์ก็ขนาดน้อยนึง เธอดูสิ
ไฟล์ขนาดเล็กเกินไปเหรอ
พี่ริวอยู่พอดีเลยครับก็รบกวนให้คำตอบคนข้างๆหน่อยนะครับเห็นเขาบ่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
เนี่ยค่ะคือน้องอะส่งไฟล์งานมาให้แล้วขนาดมันดูแบบตัวเลขมันน้อยอะค่ะก็เลยกังวลว่ามันจะไม่ชัดหรือเปล่าแล้วมันน่าจะต้องถ่ายใหม่ไหมอะไรเงี้ย
อืมก็ปกติแล้วขนาดไฟล์ที่ใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปมันก็อาจจะแปลว่าคุณภาพดีขึ้นได้นะครับแต่ว่าอย่างภาพทุกวันนี้เนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการบีบอัดภาพถ้าปรับจูนดีๆเนี่ยครับซอฟต์แวร์บางตัวเก่งๆเราก็จะเจอว่าแม้ไฟล์จะเล็กก็ตามแต่ว่ามองก็มองแทบไม่ออกเหมือนกันนะ
อืม
ภาพวาดเนี่ยเราจะเจอในเว็บเนี่ยครับเป็น format พี เอ็น จี ใช่ป่ะที่เราเห็นบ่อยๆส่วนภาพถ่ายเนี่ยเป็น JPEG JPEG เนี่ยมันเป็น format การบีบอัดภาพแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า lossy นะครับ lossy ก็คือบอกว่าเวลาที่เรายอมที่จะให้ภาพมันเบลอนิดๆเพื่อให้ขนาดภาพมันเล็กลงความเบลอนิดๆเนี่ยหลายครั้งเรามองแทบไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเราอาจต้องดูจากภาพจริงๆนะครับภาพเคลื่อนไหววิดีโอก็ทำคล้ายๆกันเขาจะยอมเสียความละเอียดไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราเราจะชินว่าถ้าคนปรับแต่งไม่ดีแล้วไปบีบอัดภาพจนเล็กมากๆเนี่ยภาพจะแย่มากแต่ว่าซอฟต์แวร์บางตัวการบีบอัดเล็กลงไปเรื่อยๆถ้าไม่เวอร์จนเกินไปไม่หนักหนาจนเกินไปเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็มองแทบไม่ออกแล้วก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีผมจะเล่นเว็บอยู่เว็บหนึ่งนะครับชื่อ Squoosh S Q U O O S H dot app ลองไปเล่นดูนะครับเวลาที่เราเล่นเนี่ยแล้วเราโยนไฟล์ภาพไปภาพหนึ่งภาพถ่ายไปสักภาพหนึ่งนะครับแล้วก็ลองปรับแต่งการบีบอัดภาพมันจะเลื่อนได้นะครับว่าคุณภาพภาพเป็นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ใช้เทคนิคการบีบอัดยังไงนะครับมีซอฟต์แวร์บีบอัดหลายตัวให้ลองเลือกใช้แล้วบางทีบีบอัดไปปั๊บแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไฟล์เล็กลงสิบเท่าใช้ตาคนมองนะครับมองแทบไม่ออกเลยก็เคยมีแต่หลายครั้งเนี่ยเลื่อนไปจนสุดบีบไปมากๆนะครับเละแน่นอน
อืม งั้นแปลว่าน้องเขาก็อาจจะเข้าโปรแกรมมาให้เราแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะอาจจะยังไม่ต้องโวยวายก่อน
ใช่ครับบางบางทีน้องตั้งใจนะครับก็คือแบบว่าโอเค export วิดีโอเสร็จปุ๊บนั่งปรับจูนพารามิเตอร์จนดูดีนะครับเช็ควิดีโอแล้วว่ามันดูดีโดยที่ไฟล์มันเล็กลงเนี่ยครับอย่าเพิ่งไปว่ากันนะครับ
โอเคเลยค่ะจะลองไปตรวจเช็คไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณพี่ริวมากนะครับอ่าขออนุญาต
ครับขอบคุณครับ
เอาจอกลับมาแล้วก็ที่คุยกันต่อเมื่อกี้เนาะ
สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนยินดีนะครับกับสิ่งที่เราผ่านไปในปีนี้นะครับ ผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับปีใหม่ที่กำลังจะใกล้มาถึง ผมขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆชาว ซี ทรู ทุกคนนะครับ แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน และอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจเนื้อหาดีๆ อยากฟังเนื้อหาจากพวกเราชาว ซี ทรู กระซิบบอกได้ครับ เราพร้อมที่จะหาเนื้อหาใหม่ๆ เตรียมเนื้อหาสนุกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟัง และสัญญาครับว่าปีหน้าจะมีอะไรสนุกๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน